ยังอยู่มุมเดิม แต่ว่ามีเรื่องพูดคุย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้แล้วแล้วเสื้อเหลือกระโปรงบัดนี่ นั่งตรงนี้เอานี่ออกก่อนนะ มุมโปรดนะคะ มุมนี้มุมโปรด ดมยาดมก่อนเสื้อเนี่ยก็เป็นเสื้อครบรอบ สี่สิบ ปีโรงเรียนที่อายเรียน เพื่อที่ซอยได้เมื่อกี้นี้กัดแล้วกัดอีก เอ่อ เพิ่นกะ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะเม้นดีแหละ แต่ว่า เพิ่นก็ไม่เข้าใจเรื่อง ที่อาจจะสื่อออกไปนะคะ บ้านนะคะ อืม โอ้ ดีเติบแล้วนี่บริษัทแว่นตา สามารถที่จะ อันนี้ได้ คนที่สายตาสั้นเท่านั้นจะเข้าใจ เอ่อ ว่าต่อ เพื่อนบอกว่าแบบนี้นะคะ เวลาที่ ให้กำลังใจป้า ดันเปิดคอมเมนต์ แต่เวลาคลิปที่พูดเรื่องป้า ดันทำไมปิดคอมเมนต์ พี่ว่าน้องอายควรไปหาหมอเนาะ เพื่อนก็ค่อนข้างที่จะพูดดีแหละ ที่บอกเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะพูดดีนะคะ พี่ว่าน้องอายควรไปหาหมอนะ เพื่อนว่าอย่างนี้ ทีนี้อายก็สิมาตอบเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ซอยคือกันนะจ๊ะ ก็สิตอบเพิ่นเนาะ ว่าสาเหตุอายว่าไปแล้วแหละ เรื่องตรวจ เอ่อ เรื่องปิดคอมเมนต์เนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็คงสิ อยากเม้นแล้วเป็นอย่างน้องอายต้องปิดพี่อยากเม้นอย่างประมาณนี้นะ สาเหตุที่อายปิดคอมเมนต์นะคะ หลักเลย ถ้าอันไหนที่อายเว้าเกี่ยวกับพ่อใหญ่เนาะ เหมือนแบบว่าเวลาที่อายเว้าเรื่องซื้อตั๋วไปหรืออย่างแบบนี้นะ ก็สิมีคอมเมนต์บ่ดี ถ้าไม่ว่าจะทำนองแบบว่า เออ รีบไปนะ รีบไปเอาสมบัตินะ ไปนั่นไปนี่แบบนี้นะทุกคน อืม ซึ่งทีนี้นะพ่อใหญ่อะตอนนี้เราบ่สบายเนาะ เราเข้าไปอ่านบ่ เข้าไปอ่านค่ะ เข้าไปอ่าน ทุกจะ เกือบจะทุก อ่า วิดีโอด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ปิดคือตอนนี้พ่อใหญ่เราบ่สบาย อายก็จำเป็นต้องปิด เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเรามาอ่านแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นอ่ะ เออ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ย ไอ้ว่าเรื่องจริงเนาะ แต่ไอ้จำเป็นต้องแบบ ไอ้ต้องแคร์พ่อใหญ่มากกว่าคนที่มาเว้าให้เล่าแบบนี้นะ เออ ไอ้ก็จำเป็นต้องปิดคอมเมนต์นะคะ เหตุผลเลย นั่นแหละ เหตุผลหลักๆเลยที่ไอ้ปิดคอมเมนต์ อืม แล้วทีนี้ เพิ่นมาอ่านปุ๊บ มันเฮ็ดให้เพิ่นแบบดิ่งดิ่งลงบัดนี้อ้ายสิเปิดล้อในความคิดของอ้ายอ้ายจำเป็นต้องเปิดล้อในเมื่อมันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้นบัดนี้แล้วทำไมต้องอัปเดตล่ะบางคนเขาเจ้าก็อยากรู้อาการของพ่อใหญ่พี่น้องก็เห็นอยู่ว่าหลายๆคนคนที่ฮักเราก็มีหลายพ่อใหญ่ เออเขาเจ้าก็บอกว่า อาการพ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างน้องอายโอเคไหมหลายคนตามที่พี่น้องเห็นเลยคนฮักเราก็มีพ่อใหญ่อะเด้อ อายก็ต้องอัปเดตเนาะก็ต้องมาเว้าเออ นะคะแล้วทีนี้นะคนที่เขาเจ้าอยากเว้าสักแต่อยากเม่นแบบนี้นะทุกคนสักแต่ที่อยากเม่นเฉยๆแบบนี้บ่ได้คิดว่า เขาเจ้าก็บ่ได้ฮู้ว่าพ่อใหญ่น่ะสิมาอ่านหรือบ่แบบนี้ก็เข้าใจเขาอยู่แบบนี้นะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าพ่อใหญ่นั้นเรามาเปอ่านอยู่แล้วนะคะ เรามาแปลเรามาอ่านอยู่แล้วแบบนี้เราก็ต้องปิดคอมเมนต์นะคะเหตุที่ปิดคอมเมนต์ไอ้บ่ได้เป็นอย่างไรจ้ะไอ้บ่ได้มีปัญหาทางสมองนะคะเออไอ้บ่ได้มีปัญหาทางสมองที่แบบว่าเอาเวลาที่เขาเจ้าคลิปโตที่คุยนำพ่อใหญ่แบบนี้ เป็นหยังคือเปิดคอมเมนต์คลิปที่แบบว่าเกี่ยวกับพ่อใหญ่เป็นหยังคือบ่เปิดคอมเมนต์ เหตุผลคือเวลาที่ไอ้ปิดคอมเมนต์ที่ไอ้ว่าเกี่ยวกับพ่อใหญ่น่ะไอ้ก็อยากให้คนอื่นที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่น่ะมาคอมเมนต์ในคลิปต่อไปนี่คือเหตุผลของไอเลยไม่มีอะไรนะไม่ต้องให้ไอไปหาหมอไอสมองปกตินะไอสมองไอปกติยังไม่ได้เป็นแบบบ้าบอคอแตกอะไรปานนั้นเด้อ นะคะ แล้วก็คือบอกแล้วว่าบางครั้งเฮาหูอยู่แล้วว่าถ้าสมมติเฮาโพสต์ คลิปแบบนี้เขาเจ้าซีเมนต์ไปในทางใดแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราโพสต์ให้กำลังใจพ่อใหญ่แบบนี้เขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ให้ กำลังใจเรานะเขาหูอยู่แล้วว่าเขาโพสต์ คลิปแบบใดไปแนวใดแบบนี้เออนั่นแหละค่ะนี่คือเหตุผลเนาะ ไอสบายดีบ่ <laughs> บ่จำเอ๊ะ บ่จำเป็นต้องให้ไอไปหาหมอก็ได้เด้อไอหูทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วไอก็จำเป็นต้อง แบบเออ พี่น้องบางส่วนที่หวังดีไอก็ฮักเนาะ พี่น้อง บางคนก็ สักแต่สีว่าวเอาว่าวให้ไปนี่ก็ ไม่เป็นไรนะคะก็รับได้เนาะก็อัปเดตให้ฟังประมาณนี้แหละค่ะ อืม ส่วนไอคิดว่าในการเดินทางของไอคือก็หลังจากขายคอนโดนี่แหละ แล้วทีนี้หลังจากนั้น พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาสิเอารถคันนี้น่ะรถปัจจุบันเกียร์แมนนวลเรานี่ จะเอาไปเทิร์นนะคะจะเอาไปขายเพื่อที่จะ ซื้อรถเกียร์ธรรมดาเพื่อที่ให้ไอเป็นคนใช้ชีวิต พาเราไปนั่นไปนี่แบบนี้นะอืม ใช้ชีวิตไปนั่นไปนี่แบบนี้นะ ประมาณนั้นจ้ะ แล้วก็ ถ้าถามว่าอายนี่มีอย่างอยู่ในใจอยู่บ่ที่อยากว่าให้คนบ่มีหลายพี่น้องแต่ก็อันใดเก็บได้ก็เก็บอันใดเก็บบ่ได้ก็มาอธิบายอายตอบเพิ่นไปแล้วแหละว่าพี่คะเหตุผลที่อายปิดนะไม่ใช่อะไรนะคะ เออ พี่โชติกาหรือเปล่าเนาะไอขออนุญาตเอ่ยนะคะทุกคนคือไอก็บ่ได้ว่าให้เราเสียหายก็บ่ได้มาด่าเราพร้อมแล้วเราก็แค่ อยากให้ไอไปหาหมอว่าเป็นหยังคือเวลาเขาเจ้าบางบางคอมเมนต์คือปิดบาง คอมเมนต์คือเปิดไปนี่นะ ลองไปเช็คดูไหมแบบนี้อาการน้องอายโอเคไหมประมาณนี้หรือเปล่า อายก็บ่รู้นะ แต่อาการทุกอย่างอายปกติหมดเลยนะคะ ไม่ได้เป็นอะไร อืม แต่อายก็ต้องแบบ คนอยากรู้อาการของพ่อใหญ่อายก็บอกเราคนที่แบบ คอมเมนต์บ่ดีแบบนี้อายก็ต้องจำเป็นต้องปิด แต่ว่าคอมเมนต์ต่อไปอย่างเงี้ยอายสิเป็นพี่น้องสิสังเกตมันโลด ถ้าอายมาตอบคอมเมนต์นะคะ อันต่อไปแบบนี้อายก็สิเปิดให้พี่น้องคอมเมนต์นะคะอายไม่ได้ปิดทุกคลิปนะคะ อายไม่ได้ปิดทุกคลิปเออพี่น้องก็เห็นว่าอายก็เปิด ปิดแต่เฉพาะอันที่แบบว่าเออไอรู้อยู่แล้วว่าคอมเมนต์มันจะไปทางไหนแบบนี้เอาถ้าสมมติว่าเอาคอมเมนต์ที่ไอบอกว่าที่เขาบอกว่าเออ ไม่รีบไปสักที เอาเงินไว้ทำนงทำหน้าอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าพ่อใหญ่เรามาอ่านแบบนี้เออ ถ้าสมมติว่าเรามาอ่านแบบนี้มันก็ต้องมีคนที่แบบว่า จริง ๆ ด้วยแหละเอาเงินไว้ทำหน้าหรืออย่างแบบนี้ พ่อใหญ่เรามาอ่านแบบนี้ จิตใจเราก็ต้องตกอยู่แล้วทุกคน นี่แหละค่ะ เหตุผลเลยบ่ได้มีอย่างนะคะ ไผสิแนมอายจังไหนก็อย่าบางเทื่อเนี่ยอายอธิบายไปในทุก ๆ อย่าง ทุกอย่างมันขนาดบางเทื่อมันก็บ่ได้ดังใจอาย แล้วเหตุไฉนมันต้อง มันถึงสิได้ดังใจพี่น้อง บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างมันยังบ่ได้ดังใจอายเลยแบบนี้นะอืม นั่นแหละค่ะ พี่น้องบางคนก็สิว่าลีลาอยู่ได้คำเนี่ยคือแบบอายฮู้ว่าทุกคนก็เป็นห่วงพ่อใหญ่คือกันอายก็เป็นห่วงเราคือกัน นะคะ มันบ่แม่นฝรั่งที่แบบว่ามีเฮือนมีซานอยู่กับที่แล้วเฮาอยากไปก็ไปได้เลยนะคะพ่อใหญ่เราบ่ได้มีเฮือนมีซานพี่น้องก็ฮู้อยู่ อืม พี่น้องก็น่าสิฮู้อยู่ว่าเออพ่อใหญ่เราก็บ่ได้มีเฮือนมีซานอิหยังแบบนี้ สิให้ไปไปอยู่ไสนะคะ ขนาดตอนนี้นะเราก็ยังโอ๊ยเนาะบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เราก็ยังเกรงใจน้องเราอยู่ว่าเออ จังนั้นจังนี้แบบนี้นะขนาดว่าเราอยู่กับน้องเราก็ยังมีผิดกันแน่แหละพี่น้องพี่น้องเอ้ยคำว่าพี่น้องอยู่นำกัน บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องหรือญาติไผก็สร้างจะอยู่นำกันหลายๆแบบนี้มันก็ต้องมีผิดกันบ้าง อืม นั่นแหละค่ะ คน ไอ้หูว่าทุกคนเป็นห่วงบ่อยากให้มันสายเกินไป อยากให้ฟ้าวไปฟ้าวไป โอ้ยคันหัว ใส่แชมพูบ่ถืกบ่ฮะ ไอ้ก็เข้าใจหมดแหละนะคะ บ่แม่นว่าไอ้สิบ่อยากไป ไอ้ก็อยากไปคือกันไอ้แฮ่งอยากไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ในเมื่อเขาบอกว่าเออแบบนี้แบบนี้เด้ออาการดีขึ้นแล้วเธอรอนะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่า อ่า แรกๆอะ สิให้ไอ้ลงอยู่ปารีสแบบนี้นะทุกคน อยู่ชาร์ลเดอโกลเนาะชื่อสนามบินเนาะแม่นบ่ชาร์ลเดอโกลเนาะถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษ ก็เปลี่ยนกันเพิ่นแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเธอไปดูลงอยู่อัมสเตอร์ดัมเด้อบ่อัมสเตอร์ดัมเธอก็ลงอยู่ซูริกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ปารีสน่ะ มันไม่มีเครื่องต่อไป อำเภออยู่ เอิ้นอำเภอบ่ เมืองที่ไออยู่ อืม มันไม่มีต่อแต่ก่อนนะมันมีมันเพิ่งยกเลิกปีสองปีนี่แหละ นะคะแต่ก่อนมันมีต่อแล้วพ่อใหญ่ก็ขับรถแค่แปดสิบเก้าสิบกิโลเองไปรับไอสมัยก่อนนะคะครั้งแรกๆนะ แต่วันนี้สองปีสองปีเนี่ยมั้งเขายกเลิกพ่อใหญ่ก็เลยจำเป็นต้องไปรับไออยู่ปารีสแต่รอบนี้เราเราบอกว่าถ้าสมมติว่าเธอสิจองโตแบบนี้ เธอก็จองไปลงอยู่อัมสเตอร์ดัมเด้อแล้วบัดนี้เธอก็บ่อัมสเตอร์ดัมกะ บ่แม่นอัมสเตอร์ดัมบ่แม่นจอง เอ่อให้ไปเบิ่งแบบ อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ต่อไปเมืองนองนะคะไออยู่เมืองนองไม่ได้อยู่เมืองนองหรอก ไออยู่ใกล้สนามบินนองนะนอง N A N N A N T E นะไออยู่ตัวนี้นะคะใกล้ๆตรงนี้นะคะ เมืองไออยู่นะไอบอกแล้วไอออกเสียงบ่ถูกนะคะแต่ว่าอยู่ใกล้เมืองแวนนะแวน V A N E S นะคะอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น ประมาณนี้จ้ะทุกคน นั่นแหละนั่นเงียบจนผิดจนถูกเวลาได้เว้า อาการเพิ่นดีขึ้นเรื่อยๆเลยไอก็บอกว่าโอเคนะคะเพราะว่าไอบอกกับน้องแอนแล้ว ไอบอกว่าแอนมึงลงไปเด้อกูต้องฟ้าวไปกูต้องฟ้าวไปเบิ่งลุงไอว่านะ ต้องฟ้าวไปเบิ่งเรามึงกูสิมอบอำนาจให้มึงไปซื้อคอนโดให้กูเด้อเดี๋ยวไอสิให้ค่าเสียเวลาไอว่าจังนี้ วันนี้มันพอพอดีที่พ่อใหญ่แบบโอ้ฉัน feel ดีแล้วนะ ฉันออกจากโรงพยาบาลแล้วแบบนี้พอดีเลยเป็นตรงจังหวะกับที่เธอ อ่า สิลงมาแบบนี้นะ อายก็เลยเอออายก็ยังมีความโชคดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยพี่น้อง ได้ไปเบิ่งลาวรอบนี้อายก็สิไปเบิ่งไปแยงลาวจนสุดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เรื่องอดีตที่ผ่านมาเป็นหยังก็อย่ามันแบบนี้เฮาก็บ่ได้มีไผเฮ็ดผิดอิหยังใส่กันนะนะ เฮาก็ยังมีความรักดีๆต่อกันก็ไปเบิ่งกันนะคะ รถลาเฮาก็ไป ซื้อใหม่เอานะคะห้องเช่าก็อาจสิ ไปอยู่ในเมืองเอานะคะอาจสิขายเรือนตัวนี้หรือว่าอาจจะเก็บไว้เพราะหนึ่งคือ พ่อใหญ่เราก็ต้องเอาบ้านเลขที่อะนะเก็บบ้านเลขที่หรือจั่งใด อาจสิไปอยู่แถว ร้านเหล้าหรือหยังแบบนี้นะมีคนบอกว่าเอาแล้วลูกเราดิลูกเราอยู่คนละเมืองนะคะทุกคน ลูกเราอยู่ภาคใต้อืม ลาวนำบ่กลาง ตะวันออกบอกเขาเอิ้นประมาณนั้น นั่นแหละค่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับคนที่ เข้าใจนะไผบ่เข้าใจก็ขอโทษเนาะจักอ้ายสิเว้าแนวใด บางเทื่อก็ได้ ยังบ่ได้กินข้าวได้มื้อนี้ก็ได้ กินแล้วตอนเช้า แต่บ่ได้กินแบบเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะนะ กินแบบไวๆเร็วๆเดี๋ยวสิไลฟ์สดอยู่นี่เก็บกวาดเรือนก่อน เพราะว่าบ่ได้ลดไลฟ์สดสองสามมื้อแล้วหัวใจมันไอ้บ่อยากให้เรามาเบิ่งแล้วมันเห็น แล้วเราเห็นน้ำตาอายไปเนี่ยนะไอก็เลยเลือกที่จะไม่ไลฟ์สดแต่ตอนนี้ชีวิต มันโอเคแล้วก็อาจจะไปไลฟ์สดนะคะถ้าทันเวลาตอนเย็นนี้ มื้อนั้นก็จะแพ็คข้าวคงข้าวของเตรียมพร้อมที่สิเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ กับน้องโบนะคะพาน้องโบไปนำไปเป็นโมเป็นพวกนะอีเลียก็บ่จำเป็นดอกแต่ไอก็เห็นว่ามันติดเสาร์อาทิตย์กับน้องโบลา แค่หนึ่งวันนะนะมันติดเสาร์อาทิตย์กับน้องโบลาแค่หนึ่งวันพาน้องโบไป เที่ยวนะอยู่นำกันมันก็สิบ่เหงาแบบนี้นะทุกคน แต่ก่อนนี้ไอก็ไปใส่มาใส่คนเดียวแหละทุกคนจ้ะว่าสิว่าละใส่ว่ามักไปไหนมาไหนคนเดียวก็ยังชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะแต่ว่าไอก็เอาเพื่อนมาเพราะว่าอาจสิไปเยี่ยม ลูกสาวอีกคนนั่นก็คือน้องเกดเนาะ เสร็จแล้ว ค่าตัดชุดสองชุดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะเสื้อสะเสื้อสามร้อยห้าสิบหรือว่ากระโปรงสามร้อยห้าสิบ มันก็สิใส่สะดวกสบายนี่นะเป็น ผ้าหมี่ที่ ป้าไอที่ตาย เพิ่นเย็บแล้วเพิ่นให้ของขวัญวันเกิดนะคะผ้าหมี่นะคะตำผืนต่อผืน ตำเป็นด้ายค่ะนะเพื่อสิได้ผืนหนึ่งมันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง เสร็จแล้ว เวลางานทรงงานโซ่ไปวงไปวัดไอก็ใช้มันมีแต่มันง่ายดีบางคนสิบอกโอ้ไปวัดคือโบจักความแต่ใส่สีดำมันไม่ได้เป็นสีดำมันเป็นสีกรมท่านะคะ กระดุมตัวนี้ก็เริ่มจะหลุด ยังไงดีเนี่ยกระดุมเนี่ย เสร็จแล้ว กินข้าวได้ไหมเนี่ยเสร็จละ กินคงกินข้าวตำมะกอกตำมะคุง